เวลาอร่อยแล้วก็คือจะเป็นอย่างนี้
เด้งกลับมาเด้งกลับมา
เข้าป่าเข้าป่าเข้าป่า
ไม่มีหิมะ
แป๊บนึง
อ้าวที่นี่ไม่มีหิมะ
ไอ้ที่มันเป็นสไลเดอร์ใช่ไหมคะ
ตรงนี้มันจะเป็นมุมมหาชนนิดนึงก็คือเป็นวิวที่แบบสวยมากๆอยู่มาห้าวันนะคะวันนี้เป็นวันแรกที่ได้ลงลิฟต์และขึ้นลิฟต์ ไปค่ะ วันนี้วันที่ห้าแล้ว วันที่ห้าแล้วพรุ่งนี้เราจะกลับแล้วนะคะ วันนี้ก็จะไปเล่นเล่นหิมะ เล่นหิมะนะฮะ แล้วก็ ไปพักผ่อนคาเฟ่ต่างๆวันนี้เป็นวันชิลๆพักเข่า วันนี้คืออุ่นสุดๆอะชุดอะ
แล้วก็ดูดูเกาหลีสุดๆแล้ว
<laughs> ที่ผ่านมาเป็นดูคนไทยเหรอ
ใช่ กูกับมึงเนี่ย
มือเย็นมาก
โอ้คนออกปากวะ
ออก
เห็น
เหม็นด้วย ควันออกแล้วก็เหม็นด้วยค่ะ
หนาว
นะคะวันนี้ลงลิฟต์ มันมีเราไปทางนี้ได้ตั้งนานแล้วใช่ไหม โอ้
ชั้นหนึ่ง
วิ วันนี้หนาวมากวันนี้ต้องมีถุงร้อนแหละถุงร้อนต้องเข้าแล้ววันนี้มืออะ ถึงแล้วนะคะคาเฟ่เราจะมานั่งคาเฟ่อันนี้ชื่อร้านอะไรนี่ ชื่อร้านอะไรวะ ชื่อร้านอะไรไม่รู้อะร้านนี้อยู่ที่ไหนเนี่ย
ไม่รู้เลย
ไม่รู้อะไรเลย เราสองคนไม่รู้อะไรเลยเหรอ
นี่ไงอึนพยอง ฮันนกวิลเลจมันเป็นหมู่บ้านอึนอะไรสักอย่างเนี่ย
อ๋อ อืม อืมหมู่บ้าน
มันจะมีจุดที่ถ่ายไว้เราจะเห็น บ้านอะไรประมาณเนี้ยบ้านทรงเกาหลีอะ
เป็นคาเฟ่ที่แบบจุดถ่ายรูปจะเห็นแบบ บ้านวิวเนี่ย วิวบ้านแบบเกาหลีแท้ๆอะไรอย่างเงี้ยนะ ชื่อร้านนี่อ่ะ ดูชื่อร้านไม่รู้อ่านไงอ่านไม่ออก วิวสวยมากข้างบนดาดฟ้านะคะสวยมากแต่ว่า ขึ้นมานั่งไม่ได้หรอกเพราะมันหนาวมาก ตอนนี้คิดว่านั่งในร้านดีกว่าแล้วเดี๋ยวค่อยขึ้นมาถ่ายรูป วิว ริมกระจกอ่ะมันเต็มหมดเลยไม่มีที่ว่างเลย ตอนนี้ก็เลยแบบไม่ได้นั่งริมกระจกนะคะนั่งข้างในแทนแต่ว่าเอาเสื้อไปจองแหละ นี่ข้างบนวิวสวยมาก ตรงชั้นนี้จะเป็นแบบร้านอาหารนะคะ มันเป็นร้านอาหาร คาเฟ่อยู่ข้างล่างแค่มีแบบว่าชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามนั่งได้สามชั้น นั่งตรงนี้ ได้วิวตรงนี้ แล้วก็ข้างหน้า แบบนี้ นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น
อิงเหยียบนิดนึงติดไอ้นี่
วิวประมาณนี้
อ่าแล้วทำท่าเดิม
ตรงนี้มันจะเป็นมุมมหาชนนิดนึง ก็คือเป็นวิวที่แบบสวยมากๆ ทุกคนก็จะต่อแถว กันมาถ่ายรูปตรงนี้ แต่ว่าจะไม่มีใครนั่งกินตรงนี้นะ เพราะว่าจะเว้นไว้ให้คนถ่ายรูป นี่ แก๊งเราก็จะ ถ่ายรูปเยอะนิดนึง แต่ว่าถ่ายรูปสวย ถ่ายรูปเสร็จแล้วก็มากินกัน ชาเขียวที่นี่อร่อยนะ แต่ว่าติดหวานไปนิดนึงอ่ะ ไม่ได้แบบสั่งแบบ original ไม่ได้สั่งหวานน้อยอะไรเลย หวาน เดี๋ยวเราจะถ่ายวิวให้ดูนะ สวยมากนี่ เป็นหมู่บ้าน น่ารัก เหมือนไม่มีคนอยู่เลยอะ หรือมีคนอยู่ก็ไม่รู้ว่า แต่มันมันมันไม่ดู
ええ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 。
เป็นบ้านคนแบบปกติอะ เหมือนสตูอะ <laughs> ไม่รู้ว่าแบบมีคนอยู่จริงๆเปล่าอะ นี่ฮะ เย้วิหน้ามืดตรงเนี้ย มันบัง
อันนี้ไม่ใช่ขี้มูกนะคะ อันนี้จมูกลอกนะคะ
อันนี้ ไม่เหมือน
จ๋า
เดี๋ยวเราจะไปเมืองหิมะกันนะคะ ไปเล่นหิมะกัน แต่ว่าที่นี่คนไทยเยอะมากนะ คาเฟ่นี้แบบ เจอคนไทยเยอะมากๆ พอๆกับเอ่อ ไอ้นี่เลยอะโอลิฟยังอะโอลิฟยังคนไทยก็เยอะ ที่นี่คนไทยก็เยอะมากๆ คือเขาน่าจะดู TikTok มาเหมือนกัน แล้วก็เลยมาที่นี่นะ หันไปเจอแต่คนไทยแต่บางทีอะคนไทยบางทีหน้าเหมือนเกาหลีหน้าเหมือนญี่ปุ่นอะ เจอร้านคุณป้านะคะ น่ากินมากแบบหอมมากข้าวเช้ายังไม่ได้กินไง นี่ร้านนี้ ราคาแบบสองพันสองพันห้า ประมาณเนี้ย วอนนะ คือแบบราคาดีมาก แล้วเป็นแบบ feel แบบ local local เลยอะ คิดว่าต้องอร่อยมาก เพราะว่าหอมมาก อ้อร้อน อืม แต่อันนี้อร่อย อันนี้อร่อยกว่าร้านนั้น เพราะว่าร้านนั้นน่ะมันมีกลิ่น cinnamon เรื่องไม่ชอบกลิ่น cinnamon แต่อันนี้ไม่มีอ้าอร่อยมึงอันนี้อร่อยไม่มี cinnamon
เป็นอะไรอะ
มันเป็นน้ำตาลเฉยๆ ไม่มี cinnamon มาชิโซโย
ถอนห้าพัน
อันนี้อันนี้ไม่มี cinnamon แล้วก็คือเป็นน้ำตาลแล้วก็มีถั่วอร่อยมาก อืม ตามีตอง อร่อยมาก อร่อยมาก เวลาอร่อยแล้วก็คือจะเป็นอย่างนี้
เด้งกลับมาเด้งกลับมา อ่ะต่อไปร้านนี้ เอานี้ไหมฉันเออ
ต่อไปรีวิวอันนี้นะคะอุ้ยร้อนไหมเนี่ย เป็นแซนด์วิชไข่
ร้อนไหมร้อน อืม
อร่อยนะมันอร่อยแต่ว่ารสชาติที่คุ้นเคยก็คือ ไข่เจียวใส่หัวหอมไข่เจียวหัวหอมแล้วก็ใส่ขนมปัง อร่อยถ้าใส่น้ำตาลมันจะได้รสชาติใหม่แต่ว่าเราไม่ได้ใส่ อืมแนะนำว่าให้ใส่น้ำตาลมันจะได้รสชาติใหม่ที่เราแบบอาจจะไม่เคยกิน อร่อย แต่อันนี้อร่อยกว่า
เอาลงพักก่อน
อันนี้คือ the one
นอ
เออ
นานๆจะได้เดินคนแรก
มาเก็บภาพ นี่ เจอต้องซื้อ น่ากินมาก แช่เดี๋ยวซื้อไปกินพรุ่งนี้เช้า ถึงแล้วค่ะทุกคน
ไง
ถึงแล้วอากาศเย็นมากแต่ว่าไม่หนาวมากแบบว่าทนได้อยู่เพราะว่ามีแดด เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นหิมะกันนะคะ เป็นหิมะที่นี่อาจเป็นหิมะเทียมนะไม่ใช่หิมะจริงๆเพราะว่า ตอนนี้ที่เกาหลีมันไม่ได้แบบหิมะตก ทั่วประเทศนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแบบใกล้ๆแม่น้ำฮัน มันจะเป็นลานเล่น เล่นหิมะแบบเป็นหิมะเทียม อยากไปเล่นหิมะกันนะคะ พี่เต้
ตอนแรกฉันก็ว่าจะไม่มาอันนี้ฉันกับมัน
สวัสดีค่ะ
อีก็ my model
안녕하세 요
안 녕하세요 เร็ว 안녕하세요 เลยนะเนี่ยเกาหลีของข้างในก็มีของขายมี
อ่า
handmade ตอนแรกพี่อาจจะไม่มาแล้วพี่ขี้เกียจแล้วออนนี่แหละ
มีหิมะเล่นป่ะ
อ๋อ
ไม่มีแกหิมะต้องไปเล่นตกส้ม
เอ้า
อีกสถานีนึงอันนี้
อ้าวเหรอ
เดี๋ยว
ไม่มีหิมะ
แป๊บนึง
อ้าวที่นี่ไม่มีหิมะ
ไอ้ที่มันเป็นสไลเดอร์ใช่ไหมคะ
เออ
นี่ค่ะ
อ๋อแล้วคนละที่กัน
เราต้องไปสถานีต่ออันนี้แหละ แต่มันจะอยู่ฝั่งนู้น
อ๋อเราเรา
อ๋อ
เดินไปได้ไหม
เดินไปเหรอคะ
เดินได้ต้องเดินเลาะๆแต่มันจะไกลนิดนึง
ไกล เดินริมน้ำไปถึงไหมครับ
ถึงค่ะเดินเชื่อเดี๋ยวถามให้
อ๋อ งั้นเดินชิวๆก็ได้มั้ง พี่โมเดลลิ่งที่รู้จักนะคะบังเอิญเจอที่นี่เฉยเลยแต่ว่าเขาบอกว่าที่นี่ไม่มีหิมะ ก็ว่าทำไมคนมันเงียบๆต้องเดินไปตรงนู้นตึกส้ม ต้องเดินไปไกลหน่อยแต่ว่าน่าจะเดินชิวๆได้มั้งเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าเราจะได้เล่นหิมะในไหมวันนี้แต่ว่าเดี๋ยวเราเนี่ยเข้าไปในนี้เอาโต๊ะโบกีฟรีก่อนนะ ใช่ไหมแค่เช็คอิน กดไลค์อ๋อกดไลค์แค่นั้นเราได้โต๊ะโบกีฟรีนะคะไป
แต่ถ้ากดไลค์กดแชร์ช่อง Bellie Belle นะฮะ
แต่ถ้ากดไลค์กดแชร์ช่องเบลเรียวนะคะก็จะได้
ก็จะได้ต๊อกบกกีที่เราจะเอา
เราจะเวเก็บไว้ให้อย่างดี
เก็บไว้ให้อย่างดีค่ะได้ไป เดี๋ยวเราเดินไปชิวๆนะคะเดินไปเรื่อยๆ อากาศมันเย็นน่าจะเดินได้อยู่ รับบรรยากาศ ของเกาหลีที่แท้ทรู
นี่คือทางเดินของเราเพื่อจะไปเล่น สกี
เข้าป่าเข้าป่าเข้าป่า
ทำอะไรครับนี่
กินมาม่าตรงแม่น้ำฮันนะคะ เราไม่ได้เล่นหิมะแล้วเพราะว่ามันไกลเกินเดินไม่ไหว
เดินได้ต้องเดินเลาะๆแต่มันจะไกลนิดนึง
ไกล เดิน
อ่าแล้วเดินชิวๆก็ได้มั้งแล้วเดินชิวๆก็ได้มั้ง กดเลยตรงนี้เหรอ เปิดตรงนี้เหรอ
อ่าใช่แล้วก็ทิ้งไว้สี่นาที
เราต้องหยุดปะหรือมัน
ไม่ต้องเดี๋ยวมันหยุดเอง แล้วก็รอสี่นาที เราได้กินมาม่าครับ
มากินมาม่าที่เกาหลีแบบ original อ่ะเขาก็มากินกันที่นี่ จากคลิปเล่นหิมะกลายเป็นคลิปกินมาม่าที่แม่น้ำฮันนะคะ ติ้ง นี่ มาปิกนิกที่แม่น้ำฮัน บรรยากาศดีอากาศเย็นๆกินมาม่าร้อนๆคือแบบว่าฟินมาก
พี่นัทมองแบบอีเบลถ้าคว่ำนะคือไม่เดินไปทำใหม่
มันไม่คว่ำ
โพฮาเลยอย่างเงี้ยได้ฮา มันไม่คว่ำแล้วก็หล่นลงมาเลย
แชะ
โอ้ยรสนี้ก็อร่อย แต่ว่าเค็มไปนิดนึง อืม อันนี้เหมือน ไส้กรอกแฮมอ่ะอันเนี้ย จะอร่อยนะ นำแล้วนะคะทุกคน ย่านกังนำ กังนำสไตล์ อันนี้จะเป็นย่านกังนัม ก็เป็นย่านแบบ ช้อปปิ้ง น่าในเมืองช้อปปิ้งเลยอะ ช็อปเยอะมากแล้วมีแต่ตึกใหญ่ๆสูงๆทั้งนั้นเลยอะ คนก็เยอะมาก เดี๋ยวเราจะเข้าไปไดโซะที่เกาหลีนะคะ จะไปดูว่ามีอะไรขายบ้างไป เดี๋ยวเราจะมาซื้อของฝากกันนะคะ เป็นแบบพวกขนมอะไรอย่างเงี้ยนะ ต้องซื้อที่นี่นะ K Market Korea Market ป่ะ ใช่ป่ะ Korea Market อ๋อ Korea Mart ทุกคนที่นี่ของเยอะมาก แบบทั้งของกินของแบบพวงกุญแจของจุบจิบน่ารักอะไรอย่างเงี้ยของฝากอะเยอะมาก ถ้าจะมาซื้อของฝากคือมาที่นี่เลย สาขานี้เลย กังนัมของฝากเยอะมาก นะคะ ฝากเพื่อนฝากอะไรนะคะอืม เต็มเลย เยอะมาก ถึงบ้านแล้วค่ะ คือ อยู่มาห้าวันนะคะ วันนี้เป็นวันแรกที่ได้ลงลิฟต์และขึ้นลิฟต์ <laughs> นอกนั้นคือเดินขึ้นเขาลงเขาอะคุณนะ
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน
แล้ว ขากูเดินไม่ปกติ
ไม่เข้าใจเลยสักครั้งไอ้ที่เขาทำฉันนั้นก็ทำแต่ทำและไม่
แรงมากแล้วเพิ่งค้นพบว่ามีลิฟต์ตรงนี้ นะฮะ ก็ ก็โอเคนะคะ วันนี้เป็นวัน เกือบสุดท้ายและวันที่ห้าแล้วพรุ่งนี้ก็กลับไทยแล้วนะคะ ก็ ไม่มีอะไรมากวันนี้ก็เป็นวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนะคะ เป็นวันสิ้นปีนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะไปเคาท์ดาวน์ที่ห้องนะคะ แบบกินไก่ทอดกินอะไรอย่างงี้ที่ห้องนะคะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ห้องว่าซื้ออะไรมากินบ้าง แล้วก็เคาท์ดาวน์ยังไงนะไป วันนี้นะคะ ก็ กินเป็นมื้อส่งท้ายที่เกาหลีนะคะ
วันนี้เราไปซื้อไก่มาตัวหนึ่ง
อืม
จากร้าน
จากร้าน
ไก่ทอดกับเบียร์ ที่อยู่บนภูเขาสูง
โอ้
สูงมาก
คุณนะ พี่แนทหั่นไก่สับได้ปะปุ๊บอย่างเงี้ยได้ปะ
ฮะหู
อุ้ยกรอบมาก
เออว่ะดูแบบ คือดูดีอ่ะดูดีอ่ะ
นี
เฮ้ยเหมือ่นกินได้ทั้งตัวเลยอะกระดงกระดูก เอาดูดิดูดิ ขอโทษ
แล้วเขาทอดกรอบอะไรขนาดนั้นน่ะ
ถ้าสมมติมันอร่อยไปเอาอีกนะ
เขาปิดกี่โมง
ไม่รู้แต่พี่ไม่เดินฮะ ใครจะเดินก็เดิน
ระวังระวังร้อนตรงนี้นะ
เฮ้ยระวังเสื้อไหม้ตรงนี้นะ
คุณนะ กล้องเราเลนส์วายเกิน นี่นะคะกำลังต้มมาม่านะคะอันนี้รสนี้กับอันนี้ผสมกันอร่อยมาก confirm
แดกกี่ห่อกินกี่ห่อคะ
วันนี้ห้าห่อกินให้หมดไก่หนึ่งตัว
โอ้ถ่ายด้วยถ่ายด้วย
คือแดกจนไส้จะเป็นมาม่าแล้วตอนเนี้ย
พี่แนทเอานี่ด้วยหรือเปล่า
เอาทำอะไรอุ่นเหรอเอาเดี๋ยวทำให้
ข้าวอ่ะ เอาได้ไหม
นี่นะคะซุนแดไส้กรอกเลือดต้มเพราะว่าเราเวฟไม่รู้มันสุกหรือยังไปต้มมันเลย
ลงได้ปะ
นี่ล่ะนี่ล่ะ
สิบ
เก้า
เก้า
แป
แปด
ดเจ็ด
ห้าแล้ว
สี่
สาม
สามสอง
สองหนึ่ง
ห้า เพลงก็ยังไม่ได้
เปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลง
ทำไมเหมือนเต่างอยวะ Ever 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 เอาเรื่องมาเอาเรื่องมา อันนี้กูไม่อยากมา
เออ
ก่อนเดี๋ยวก่อน
ไปไปมา
น้ำมัน
โอ้
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
แต่จะเจ็บเป็นเพื่อนบ้างนะมีเพื่อนเป็นเด็ก พี่แน็ก
เฮ้ยเฮ้ย
ไปฮะวันนี้ กลับบ้านแล้วค่ะ นี่ห้องพักห้องพักที่นี่ดีมากนะคะมีห้องน้ำสองห้องด้วย ใครแบบคนเยอะๆเพื่อนเยอะๆมาพักที่นี่ได้พักได้ไม่เกินหกคนนะคะ อันยองอาเซโยวันที่หกนะคะตอนนี้เรากำลังจะ กลับบ้านแล้วนะฮะของเยอะมากๆนี่ เดี๋ยวรอซื้อตั๋วแล้วก็ขึ้นรถไฟไปสนามบินเลย ในถึง ไปสนามบินอินชอนก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะ <laughs> ยังไม่ได้ขึ้นรถไฟนะคะเพราะว่าต้องรอรอบนะคะอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงก็เลยกลับมาคาเฟ่เดิมคาเฟ่ที่ตอนมาถึงมานะคะเพราะว่าคาเฟ่นี้ใหญ่ มากแล้ว ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่เพราะว่าข้างในนั้นอ่ะมันไม่มีที่นั่งเลยทุกร้านแบบเต็มไปด้วยคนแล้วที่นั่งก็ไม่มีก็เลยไม่มีที่รอก็เลยข้ามถนนมา นั่งรอที่คาเฟ่นี้นะคะหากาแฟกินอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าวันนี้นั่งข้างนอกเพราะว่าของเยอะมากเกรงใจที่ร้านนะคะ นี่ข้างนอก สบายมาก ถ้าเกิดว่าใครแบบเออรอรถก็มาร้านนี้ได้นะขนมอร่อยครัวซองอร่อยมาก ตอนนี้ถึงสนามบินเรียบร้อยแล้วนะคะกว่าจะเข้าได้คือแบบ นานมากยืนรอแบบ เช็คอินอะคือเป็นชั่วโมงแถวยาวมากแล้วตอนเข้ามาปุ๊บ ตอนตรวจกระเป๋าอะก็แถวยาวมากแล้วแบบ ที่มันแคบอะมันน้อยอะ มันก็เลยรอนานกว่าจะได้เข้ามาค่ะมาถึงนี่ตอน เอ้ยเออมาถึงนี่ประมาณเที่ยง ค่าได้เข้าเกือบ สี่โมงอะตอนนี้สี่โมงครึ่งแล้วอีกประมาณแบบ ชั่วโมงหนึ่งอะเครื่องออก คือแบบ นานมาก แล้วตอนนี้ร้อนมาก คือไม่คิดว่า มันจะแบบร้อนขนาดนี้ ใส่ Heattech อยู่ข้างในอะ ไม่ใช่ Heattech ดิเป็นแบบรองจอนข้างในหนาๆแล้วก็เสื้อตัวเนี้ยมันก็อุ่นอยู่แล้วเพราะมันเป็นขนอะอุ่นมากแล้วกางเกงก็ใส่ วอร์มแบบบุขน แล้วก็มีกางเกงรองจอนอีกหนึ่ง ร้อนมาก ตอนนี้คือร้อนมาก อยากถอดมากเสื้อ เดี๋ยวจะไปถอดในห้องน้ำ แต่มันจะเก็บไหนอะ โอเคเดี๋ยวเจอกันที่ไทยนะคะคิดถึงประเทศไทยมากกินส้มตำ เฮ้ถึงไทยแล้วค่ะ ตอนนี้ถึงไทยแล้วนะคะคือหลับสบายมากวันนี้ไม่ปวดหูเลยการบินไทยเลิศมากลงเครื่องเราไม่เจ็บหู อันนี้ก็ถึงไทยเรียบร้อยนะคะ อากาศก็ร้อนเหมือนเดิม <laughs> ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เราจะไปที่ไหนนะคะ ติดตามชมนะคะ บ๊ายบาย